76-80 Fate หยิบ Medea ขึ้นมาในตอนเริ่มต้น การจับคู่ตัวตนของโรแลนด์ยังต้องใช้ความพยายามในการปกปิดที่อยู่อาศัยอยู่บ้าง ตัวอย่างเช่นเมื่อมองเผินๆดูเหมือนว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านหลังที่ดีที่สุดในดูสตรีทแต่เป็นบ้านหลังธรรมดาที่สุดและไม่สะดุดตาและบังเอิญตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุด แต่ในมุมมองของโรแลนด์ยังมีช่องโหว่มากมาย เช่นภายในบ้านอาจกล่าวได้ว่าเน้นความหรูหรา ดังนั้นค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาภายใน การไหลของน้ำและอื่นๆ หากส่วนนี้ติดอยู่จะต้องรู้สึกผิดอย่างแน่นอน และข้อเสียของความหรูหราภายในก็คือ หากใครมองเห็นเบาะแสผ่านรายละเอียดบางอย่าง ก็อาจตรวจพบได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ ดังนั้นโรแลนด์จึงไม่รีบเร่งทำอะไรในระหว่างวัน แต่เพียงเปลี่ยนการป้องกันของผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา แล้วปล่อยให้ทียอแมทปล่อยฟู่ไห่หลิงที่ถูกเธอปราบปรามและรวมอยู่ในอำนาจระหว่างสงครามแดนประหารครั้งก่อน และใช้ฟู่ไห่หลิงเป็นผู้คุ้มกันลับ จากนั้นตั้งค่ามนต์สะกดที่ซับซ้อนหลายอย่างซึ่งไม่สามารถตรวจจับได้ในโลกแห่งเทคโนโลยี เขายังเปิดอาณาจักรเงาในลักษณะที่เป็นความลับอีกด้วย และยังส่งมอนสเตอร์เงาตัวอื่นๆไปยังพื้นที่โดยรอบเพื่อเฝ้ายามอีกด้วย ท้ายที่สุดแล้วโรแลนด์170 ตั้งใจที่จะดึงองค์กรขึ้นมาด้วยตัวเอง หากเป็นเช่นนั้นคุณอาจต้องการใช้สถานที่นี้เป็นฐานทัพและพักอยู่ที่ดูสตรีทเป็นเวลานานจึงกล่าวได้ว่าการจัดการในระดับนี้เป็นเพียงรากฐานเท่านั้น เมื่อจัดเตรียมทุกสิ่งเหล่านี้เรียบร้อยแล้วและเกือบจะมืดค่ำแล้ว โรแลนด์ก็เรียกทียอแมทและพิธีกรทั้งสองที่คุ้นเคยกับบริเวณโดยรอบกลับมาแล้วเริ่มจัดเตรียมเป้าหมายต่อไป ถ้าไม่มีอะไรอย่างอื่นเราก็คงจะต้องอยู่ที่ดูสตรีทเป็นเวลานานดังนั้นก็เหมือนที่ฉันบอกคุณไปก่อนหน้านี้ว่าเราจะต้องจัดการกับฮังไกอยู่ดี หิมะถล่มการรวมตัวกันมากขึ้นจะทำให้เกิดการพังทลายครั้งใหญ่หรือไม่ ทั้งสองพิธีถามโรแลนด์พยักหน้าก่อนจากนั้นจึงส่ายหัว พูดแบบนั้นก็ยุติธรรมแต่จริงๆแล้วมันนำไปสู่มากกว่านั้น ตัวอย่างเช่นหากมีการระเบิดการพังทลายขนาดใหญ่ในที่อื่นๆส่งผลให้ความเข้มข้นของพลังงานการพังทลายในภูมิภาคอื่นๆเพิ่มขึ้นผู้ที่ติดเชื้อโรคการพังทลายจะมีแนวโน้มที่จะกัดเซาะลึกลงหรืออาจเสียชีวิตหรือเสียชีวิตโดยตรงหรือสร้างสัตว์หิมะถล่มและทำให้ผลกระทบขององค์การพังทลายขยายวงกว้างขึ้น มีการล่มสลายครั้งใหญ่ๆมากมายและทุกครั้งที่มีทนายความเกิดขึ้นก็มักจะเป็นหายนะครั้งใหญ่ แต่ในช่วงเวลาปกติองค์กรส่วนใหญ่ที่ต่อสู้กับฮังไกจะต้องรับมือกับฮังไกขนาดเล็กและขนาดกลางโดยทั้งหมดต้องรับมือกับคนตายและสัตว์ฮังไกโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีสัตว์ร้ายบางตัวที่จัดการได้ยากเป็นพิเศษและแต่ละตัวจะสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง เมื่อเทียบกับการพังทลายนี่เป็นปัจจัยพื้นฐานที่เราต้องรับมือกับการพังทลายครั้งนี้ เมื่อได้ยินโรแลนด์พูดเช่นนี้พิธีกรทั้งสองก็พยักหน้า งั้นเราจะฆ่าพวกมันเหมือนผีเสื้อไฟที่คุณพูดใช่ไหม จริงๆแล้วทั้งสองพิธีมีไอเดียเมื่อพวกเขาพูดแบบนี้ นั่นคือมันสามารถฆ่าแนวคิดเรื่องหิมะถล่มโดยตรงได้หรือไม่ เธอคิดว่ามันน่าจะได้ผล เพราะเธอได้ลองแล้วภายใต้คำแนะนำของโรแลนด์แนวคิดบางอย่างเธอสามารถฆ่าได้โดยตรง และแม้แต่ความทรงจำอากาศก็สามารถฆ่าได้แต่เธอไม่มีเบาะแสเลยว่าโรแลนด์พูดอะไรเพื่อฆ่าอนาคต แต่เนื่องจากโรแลนด์บอกว่าเธอทำได้ ดังนั้นเธอก็ควรจะทำได้ สิ่งเหล่านี้สามารถทำงานได้โรคพังทลายสามารถทำงานได้หรือไม่ โรแลนด์เห็นความคิดของเธอเขาจึงส่ายหัวเล็กน้อย พวกเราแตกต่างจากผีเสื้อไฟเราไม่จำเป็นต้องเลือกวิธีการที่โหดร้ายเช่นนั้น เพราะเราก็ยังมีทางเลือกอยู่แต่คุณสามารถลองฆ่าแนวคิดเรื่องหิมะถล่มได้ แต่ไม่ต้องคาดหวังมากเกินไปในตอนนี้ เพราะนี่คือโลกที่แตกต่างและดวงตาแห่งความตายเข้าใจดวงตาแห่งความตายที่รากเหง้าและโลกของเราก็แตกต่างจากระบบของโลกใบนี้ ดังนั้นหากสิ่งที่คล้ายคลึงกันไม่ได้ผลคุณก็ต้องรอ มีแกนทนายความที่เหมาะกับคุณมาก นั่นคือฉันไม่รู้ว่าแกนทนายความแห่งความตายที่6ได้แตกตัวออกมาในระยะนี้หรือไม่เราแตกต่างจากผู้คนในโลกนี้เราจะไม่ได้รับการรบกวนจากความปรารถนาแห่งการล่มสลาย และตอนนี้เราจะไม่ถูกกัดกร่อนโดยพลังงานแห่งการล่มสลาย ดังนั้นตราบใดที่คุณพบวิธีใช้ที่ถูกต้อง จากนั้นเมื่อคุณได้แกนทนายความแล้ว คุณอาจใช้ความสามารถของดวงตาปีศาจแห่งความตายตรงๆได้อย่างเต็มที่ในโลกนี้ เมื่อได้ยินโรแลนด์พูดเช่นนี้พิธีกรทั้งสองก็พยักหน้า โรแลนด์หันไปมองที่ทียอมัดในทางกลับกัน แล้วเรื่องของอวาลันเช่ไทอามัตนั้นฉันยังคงต้องถามคุณอีกว่าตอนที่คุณออกไปก่อนหน้านี้คุณควรจะติดต่อกับคนไข้ของอวาลันเช่บ้างแล้วพลังผู้ก่อตั้งของคุณกับทะเลแห่งชีวิตร่วมมือกันคุณจะรักษาฮังไกได้ไหม ใช่ ทียอมาพยักหน้า ฉันรู้สึกว่าตัวเองสามารถทำได้มากกว่านั้น พลังแห่งการสร้างสรรค์คือพลังที่จะทำให้ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น พลังที่จะทำให้เติบโต พลังที่จะเริ่มต้นจากศูนย์ดังนั้นด้วยทะเลแห่งชีวิตของฉันในตอนนี้ ฉันคิดว่าถ้าฉันสามารถให้คนตายมาศึกษาได้ บางทีฉันอาจจะเปลี่ยนคนตายให้กลับมาเป็นมนุษย์ปกติก็ได้ เมื่อได้ยินทียอแมทพูดเช่นนี้โรแลนด์ก็คิดอยู่ครู่หนึ่ง มันเพียงพอที่จะรักษาโรคฮังไกได้ชั่วคราวส่วนคนตายก็ไม่ต้องกังวลการล่มสลายครั้งใหญ่ครั้งต่อไปไม่ว่าจะเป็นครั้งที่6หรือ7ก็ตาม ฉันวางแผนที่จะเข้าร่วมด้วยดังนั้นเมื่อถึงเวลาไม่ว่าจะเป็นคนตายหรือสัตว์ร้ายที่พังทลาย คุณจะสามารถพบมันได้โดยบังเอิญ โรแลนด์พูดอย่างนั้นและทียอแมทก็พยักหน้าและไม่พูดอะไรอีก และโรแลนด์ก็ยังคงจัดการต่อไป โดยสรุปแล้วความจริงที่ว่าไทอามัตสามารถรักษาอวาลันเช่ได้นั้นถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากสำหรับเรา แม้ว่าโลกอาจจะมียาที่สามารถรักษาอวาลันเช่ได้ในระยะเวลาหนึ่งก็ตามแต่ยาเหล่านี้ก็มีราคาแพงเกินไปที่จะผลิตและนำมาใช้ในปริมาณมาก และอานุภาพของไทอามัตนั้นไม่มีใครเทียบได้ แม้ว่าโลกจะใช้พลังงานฮงไกแต่ฮงไกกลับมีสติสัมปชัญญะแม้ว่าดูเหมือนว่าพวกเราสามคนจะใช้พลังงานอวาแลนไม่ใช่ปัญหาใหญ่ และคนที่แข็งแกร่งบางคนในโลกนี้ก็สามารถใช้มันได้เช่นกัน แต่สำหรับคนส่วนใหญ่แล้วการใช้พลังงานอวาแลนไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบอุปกรณ์หรือรูปแบบอื่นใดมีความเสี่ยงสูงมาก และในขั้นนี้ไม่มีตราประทับหรือนักรบฟิวชั่นในโลกนี้ บางคนเป็นเพียงอุปกรณ์และบางคนเป็นยาเสริมความแข็งแกร่งบวกกับพรสวรรค์ส่วนตัว ดังนั้นระบบที่เรานำมาเช่นอุปกรณ์เหล็กโอริห้าที่ไม่จำเป็นต้องเร่งให้พังทลาย เช่นเดียวกับฐานเวทมนต์ชุดเวทมนต์ศิลปะการต่อสู้ที่สามารถปรุงแต่งเพื่อควบคุมร่างกายได้อย่างอิสระในโลกของนักเรียน และแม้แต่ไทอามัตก็แปลงและเสริมความแข็งแกร่งให้กับชีวิตโดยตรงด้วยทะเลแห่งชีวิตและอำนาจ เหล่านี้คือแกนหลักขององค์กรดึงขึ้นของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Sea of Life ของไทอามัตหากเราสามารถวิเคราะห์อวาลันเช่บีสได้สำหรับนักรบฟิวชั่นที่ต้องเสียสละมากมายเพื่อสร้างฝ่ายไฟมอสฝ่ายของเราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์โดยไม่มีความเสี่ยง แม้แต่โรแลนด์ยังจำได้ว่าในบทที่ 7 ของ FGO นิววากามารุถูกโยนลงในทะเลแห่งชีวิต ไม่เพียงแต่จะดำมืดลงเท่านั้นแต่ทะเลแห่งชีวิตยังมาถึงอุยวากามารุที่ดำมืดลงจากการผลิตพลังงานอีกด้วย ไทอามัตเป็นการดำรงอยู่ที่น่าเหลือเชื่อมาก ลองคิดดูแบบนี้ถ้าพลังงานยังคงผลิตนักรบอย่างพีเควิน พีคเทาซันทริบูเลชันและคอนโทรเลเบิลคอสเดมอนต่อไปและก่อตั้งกองทัพนอกจากจะจบชีวิตอย่างน่าเหลือเชื่อที่สุดแล้ว เขายังบล็อกพวกเขาทั้งหมดได้ใช่ไหม อ่านนิยายที่มีเนื้อหารุนแรงเพียงไปที่เฟลูฟิกชั่นเน็ตเวิร์ก แต่นั่นก็เป็นความคิดเช่นกันเพราะฮังไกก็มีสติอยู่ มันจะมุ่งเป้าไปที่อารยธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณยังคงจะต่อสู้กับฮังไกด้วยพลังงานฮังไกไม่ว่าคุณจะคิดอย่างไรคุณก็ไม่สามารถกระโดดออกจากการจัดเรียงของมันได้ เป็นความรู้สึกเดียวกับตอนที่อยู่ในสนามรบยุโรปครั้งก่อนอย่างไววิงกุงและโรแลนด์ เพราะฉะนั้นหากมันไม่เป็นความจริงโรแลนด์ก็ยังคงไม่คัดลอกนักรบฟิวชั่นในโลกนี้ในปริมาณมากอยู่ดี ท้ายที่สุดแล้วด้วยการใช้พลังงานฮังไกในปริมาณมากขนาดนี้ไม่มีใครสามารถพูดได้ว่าฮังไกจะได้รับการเสริมความแข็งแกร่งในระดับที่น่าตกใจหรือไม่ โรแลนด์กล่าวขณะวางแผนแต่ยังจัดเรียงและคิดเกี่ยวกับวิธี 0.3 อีกด้วย แต่ทันใดนั้นโรแลนด์ก็แข็งค้างทันทีปากของเขาหยุดและเขามองไปในทิศทางหนึ่ง มีคนแอบเข้ามา ทียอมัดเปิดปากของเขาออกอย่างแผ่วเบา และพิธีกรรมทั้งสองจะต้องยืนขึ้น คุณอยากให้ฉันไปหาไหม เมื่อได้ยินเธอพูดเช่นนี้โรแลนด์ก็ยิ้ม ไม่ต้องกังวลไปหรอกมันเป็นแค่ลูกแมวเพราะฉันรู้ว่ามันจะวิ่งเล่นไปทั่วตอนเย็น ดังนั้นฉันจึงปล่อยให้กลไกป้องกันเพิ่มชื่อมันไว้ในรายชื่อขาวโดยตั้งใจ ไม่เช่นนั้นมันจะเข้าบ้านไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณเบื่อไปหาเธอแล้วมาซะและถ้าคุณไม่เต็มใจที่จะขยับตัว ฉันจะปล่อยให้เงาพาเทอามาเอง ทั้งสองพิธีต่างก็ยักไหล่ จะไปเที่ยวครับไม่ได้เคลื่อนไหวมานาน งั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณแต่อีกฝ่ายก็อ่อนแออย่าไปไกลเกินไป เอาละฉันเห็นแล้ว ด้วยการสนทนาที่เรียบง่ายเช่นนี้ การแอบเข้าไปชะตากรรมของปาโดฟิลิสที่วางแผนจะทำงานก็จบลงเช่นนี้ ขีด76 มันไม่ยากหรอก ปาโดเฟลิสเดินไปตามทางเดินของบ้าน มองดูรูปแบบการตกแต่งอันหรูหราที่นี่ มุมปากของเธอขยับขึ้นเล็กน้อยไม่ได้เลย แม้ว่าเธอจะยืนยันอย่างคร่าวๆจากข้อมูลต่างๆแล้วว่าครอบครัวนี้ควรจะร่ำรวยที่สุดในดูสตรีทแต่ความยากจนก็จำกัดจินตนาการของเธอ เธอไม่คาดคิดว่าครอบครัวนี้จะรวยขนาดนี้ ภาพวาดประเภทที่เธอเคยเห็นในบ้านของคนรวยที่คนเหล่านั้นสะสมและดูแลอย่างเข้มงวดถูกแขวนไว้ในทางเดินนี้ทั้งหมด มีแม้กระทั่งบางอย่างที่เธอสะดุดเจอเมื่อเธอได้ยินเกี่ยวกับสิ่งมีค่าเหล่านี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีราคาสูงเกินจริง เมื่อเห็นเช่นนี้พาโดฟินลิสก็มีความสุขมาก แค่เอาภาพวาดไปและจากไปเถอะถ้าคุณมีเงินมากพอที่จะซื้อมันได้ มันคงไม่ง่ายนักหรอกที่จะยุ่งเกี่ยวกับมัน เราเป็นคนตัวเล็กเราสามารถเสี่ยงได้แต่เราไม่สามารถโง่ได้ พวกพาโดฟิลิสไม่โง่เลย หรือจะเติบโตมาบนถนนดูสตรีทตั้งแต่เด็กและทำภารกิจดังกล่าวโดยแทบจะไม่ขาดมือเลย และมีอายุยืนยาวถึงขนาดนั้นก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นคนโง่ ดังนั้นหลังจากที่เธอเห็นทางเดินนี้แล้ว เธอจึงวางแผนที่จะหยิบภาพวาดระดับกลางที่อยู่ในสถานที่ที่ไม่เด่นชัดและนำมันไป แค่นั้นก็เพียงพอให้เธอซื้อของอร่อยๆไปฝากเด็กที่บ้านพักคนชราได้ และครอบครัวนี้ก็ร่ำรวยมากจนสูญเสียภาพวาดที่ไม่ค่อยเด่นชัดไป และฉันคิดว่าเพื่อความเปิดเผยฉันจะไม่สืบสวนอะไรอย่างเปิดเผยมากนัก ดังนั้นคงจะไม่เป็นไรหากจะลากยาวต่อไปอีกนาน นั่นคือสิ่งที่เธอคิด แต่ โอ้คุณคิดแบบนั้น ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นจากด้านหลังเธอ ทำให้พาโดเฟลิสตกใจกลัวไปชั่วขณะ เมื่อเธอหันศีรษะไปมองด้านหลังอย่างช้าๆ เธอก็พบผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเธอ สวมเสื้อผ้าหลวมๆแต่สุภาพเรียบร้อยแต่มีเสน่ห์เฉพาะตัว แต่คุณเคยคิดไหมว่าบางครั้งการเสี่ยงก็เท่ากับเป็นการโง่เขลา จากคำพูดของหญิงสาวดวงตาของเธอจึงเปล่งประกายแวววาวและมีเลือดฝาดอย่างประหลาด นี่ได้ทำลายการป้องกันทางจิตวิทยาของปาโดฟิลิสที่ไม่แข็งแกร่งมากนักไปอย่างสิ้นเชิง เพราะปาโดเฟลิสมั่นใจได้ว่าเธอไม่เข้าใจผิด ในบ้านนี้ไม่มีแสงสว่างแต่ดวงตาของพี่สาวคนโตกลับสว่างขึ้นด้วยแรง น่ากลัวจังเลย ขาของเธอจึงอ่อนแรงและเมื่อพิธีกรรมทั้งสองกำลังป้องกันการหลบหนีของเธอ เธอก็คุกเข่าลงกับพื้นด้วยความเร็วที่สะอาด เรียบร้อยอย่างมากจนไม่มีเวลาหยุดพิธีกรรมทั้งสองนี้ด้วยซ้ำ เธอจึงปิดมือและหลับตา ฉันผิดฉันผิดอย่าทำนะมีบางอย่างที่ต้องพูดพวกเราคือสิ่งที่กลัวความเจ็บปวดที่สุด นี่ พิธีกรรมทั้งสองทำให้พาโดฟินลิสตัวสั่น และความสนใจน้อยๆที่เธอมีก็หายไปทันที แม้ว่าโรแลนด์จะบอกเธอไว้ก่อนจะมาว่าพาโดฟินลิสอ่อนแอ แต่เธอก็ยังไม่มีแนวคิดอะไรชัดเจนในเวลานั้น และเธอรู้เงื่อนไขในการเข้าร่วมกลุ่มเทพ ดังนั้นเธอจึงคิดว่าคนที่โรแลนด์โปรดปรานได้นั้น แข็งแกร่งมีความสามารถและประสบความสำเร็จนั้นไม่สามารถด้อยไปกว่าใครได้ และว่าจะอ่อนแอได้ตรงไหน แต่ตอนนี้พิธีกรรมทั้งสองเกาหัวของพวกเขา ปิดตาปีศาจแห่งความตายตรงและมองไปที่การคุกเข่าอย่างชำนาญอย่างยิ่งของปาโดฟิลิสเพื่อขอความเมตตาโดยรู้สึกเพียงความรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยเท่านั้น จากนั้นดวงตาของเธอก็หรี่ลงทันที ราวกับว่าเธอคือผู้ล่าซึ่งทำให้เสียงของปาโดเฟลิสค่อยๆเบาลงเรื่อยๆจนในที่สุดเธอก็เงียบไปเฉยๆโดยแค่คุกเข่าลงบนพื้นและยิ้ม ฉันไม่สนใจที่จะทำอะไรกับคนที่ไม่ต่อต้าน ดังนั้นคุณควรจะซื่อสัตย์ เมื่อได้ยินทั้งสองพิธีกรรมกล่าวเช่นนี้ ปาโดเฟลิสก็พยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่าขัดขืนอย่าขัดขืนเราอ่อนแอเหลือเกินเราจะขัดขืนได้อย่างไร เมื่อเห็นนางเป็นเช่นนี้ทั้งสองพิธีกรรมก็กรนเบาๆแต่ไม่พูดอะไรอีกเพียงแค่หันกลับไปแอและทิ้งประโยคดังกล่าวไว้กับนาง มาสิมีคนอยากพบคุณ ปาโดเฟลิสเติบโตมาบนถนนดูสตรีทเทคนิคการขโมยของถูกเรียนรู้ครั้งแรกจากแมว และโชคก็เข้าข้างเธอ โรแลนด์นั่งอยู่บนโซฟามองดูพาโดเฟลิสที่กำลังคุกเข่าอยู่ตรงหน้าเขาด้วยความสนใจ และเล่าประสบการณ์ของเธอทีละเล็กทีละน้อย เรื่องนี้สร้างความกดดันให้กับพวกปาโดฟิลิสมาก ไม่นะ ไม่รู้ว่าถ้าปล่อยให้แมวเครียดมากเกินไป ขนจะร่วงหรือเปล่านะ พาโดเฟลิสกำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้น ขณะที่โรแลนด์กำลังพูดถึงข้อมูลของเธอ และในที่สุดก็มุ่งความสนใจไปที่บอส มักจะติดต่อกับชายที่รู้จักกันในนามบอส ซึ่งว่ากันว่าเป็นเจ้าของที่แท้จริงเบื้องหลังดูสตรีท เมื่อได้ยินโรแลนด์พูดเช่นนี้พาดอนฟินลิสก็กระพริบตาแล้วพยักหน้าซ้ำๆ อ่านนิยายแนวรุนแรงเพียงเข้าไปที่เฟลูฟิกชั่นเน็ตเวิร์ก ใช่ครับเจ้านายมีพลังมาก เธอพูดสิ่งนี้ก่อนจากนั้นจึงมองไปที่สีหน้าของโรแลนด์ที่ดูเหมือนไม่เปลี่ยนแปลงในขณะที่เธอพูด แล้วการเคลื่อนไหวที่เพิ่มขึ้นในตอนแรกของเธอก็พังทลายลงในทันที แต่ฉันเป็นตัวละครตัวเล็กและฉันก็ไม่ค่อยได้รับความสำคัญเท่าไหร่ ฮ่าฮ่าเท่าที่คุณเห็นเราไม่ประสบความสำเร็จคุณช่วยฉันในครั้งนี้หน่อยได้ไหม พาโดฟินลิสแสดงการอุทธรณ์ของเธอก่อนแล้วจึงรีบเพิ่มประโยคต่อมา อย่ากังวลเราจะไม่พูดถึงเรื่องของคุณอีกหลังจากที่เราออกไปแล้ว และหากคุณมีงานทำในอนาคตฉันจะไม่หลบเลี่ยงเด็ดขาดและความสัมพันธ์ของฉันกับเจ้านายก็ไม่ค่อยดี ถ้าคุณมีไอเดียอะไรเราช่วยคุณได้ ดูสิคุณรวยมากคุณคงไม่อยากอยู่ภายใต้เงาของผู้ชายที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดหรอก ฉันยังมีค่า ฉันจะทำทุกอย่างดังนั้นโปรดอย่ายุ่งกับฉัน พาดอนฟินลิสกำลังพยายามแสดงให้เห็นคุณค่าของเธอ แต่โรแลนด์มองดูเธออย่างเล่นๆจนกระทั่งเธอพูดจบแล้วจึงพูดช้าๆ พัดโด คุณรู้ไหมว่าทำไมเจ้านายถึงได้คิดเงินคุณไป700เหรียญแต่พวกที่ชอบทำตัวแข็งแกร่งก็เชื่ออย่างนั้นเหรอ ฟอเมื่อได้ยินโรแลนด์ชี้ให้เห็นว่าเจ้านายแต่งเรื่องขึ้นมาเอง พาโดฟินลิสก็ยิ่งตื่นตระหนกมากขึ้น จิตใต้สำนึกของเธอต้องการจะอธิบาย แต่คราวนี้โรแลนด์ไม่ได้ให้โอกาสเธอพูดแต่ยังคงพูดต่อไป ดูสตรีทวุ่นวายมากมีคนคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงแต่ไม่สามารถพบเจอได้ และอาจได้รับความเกรงกลัวจากภายนอก แต่ที่นี่คือดูสตรีทคนที่ยังมีชีวิตอยู่มีแต่คนบ้าที่กล้ายุ่งด้วย แล้วคนในจินตนาการจะทำให้ทุกคนหวาดกลัวได้อย่างไร แล้วคุณบอกว่าเป็นไปได้เหรอที่คนแบบนั้นจะซ่อนตัวอยู่ในดูสตรีทควบคุมทุกอย่างอย่างลับๆแล้วพยายามปกปิดทุกอย่างไม่ให้ถูกเปิดเผย แถมยังเพลิดเพลินไปกับความรู้สึกปลอดภัยและได้รับประโยชน์นี้ด้วย จากนั้นเขาก็บังเอิญค้นพบว่ามีเด็กน้อยคนหนึ่งอยู่ข้างนอกซึ่งแต่งตัวละครชื่อว่าบอส เขาจึงหันศีรษะไปและรู้สึกว่าถึงเวลาต้องเคาะประตูคนบางคนในดูสตรีทแล้วเขาจึงซ่อนตัวอยู่ในเงามืดและทุกครั้งที่เด็กน้อยคนนี้ออกมาทำอะไรบางอย่างในนามของบอส เขาก็ทำบางอย่างลับหลังเขาจริงๆ เมื่อได้ยินโรแลนด์พูดเช่นนี้ปาโดก็รู้สึกตกตะลึงเล็กน้อย และเมื่อโรแลนด์เห็นเธอเป็นแบบนี้ เขาไม่ได้แกล้งเธออีกแต่กลับพูดออกมาตรงๆ ผมเป็นเจ้านาย เจ้าของถนนดูสตรีทและยังเป็นร่มของคุณมาหลายปีด้วย 77 หลังจากที่โรแลนด์เล่าสถานการณ์ให้ฟังแล้ว พาโดฟิลิสก็เข้าร่วมกับเขาตามคำเชิญของโรแลนด์ อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่คำเชิญจากเทพเจ้าแต่เป็นคำเชิญจากองค์กร เพราะผู้คนที่ทำลายอารยธรรมก่อนการล่มสลาย โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้จะมีสถานการณ์คล้ายกับผู้คนที่ตัดโลกนักเรียนออกไปศักยภาพมีไม่เพียงพอ ถึงแม้จะเปรียบเทียบกับ Pupil Slashing World ก็ยังมีความสำเร็จและความแข็งแกร่งบางประการในด้านนี้ที่ไม่เพียงพอ เควินไม่น่าทำได้ในตอนนี้แถมปาโดด้วยซ้ำ โดยทั่วไปแล้วพวกเขาจะต้องฝึกฝนความสำเร็จในช่วงการล่มสลายครั้งใหญ่ จากนั้นหลังจากที่พวกเขามีตราประทับและกลายเป็นนักรบผสานพลัง พวกเขาก็จะค่อยๆตอบสนองเงื่อนไขในการเข้าร่วมกับเทพเจ้า และผู้ที่สามารถเข้าร่วมกลุ่มเทพได้ในระยะนี้ก็ถือว่ามีคุณสมบัติ โรแลนด์ประเมินว่าพันภัยพิบัติและอลิเซียน่าจะมีเสถียรภาพมากที่สุด ในด้านความสำเร็จกฎหมายน้ำแข็งสังหารครั้งเดียวพันภัยพิบัติ อลิเซียเป็นผู้นำการต่อสู้กับทนายความแห่งความว่างเปล่า และทำสิ่งต่างๆมากมาย เรื่องความแข็งแกร่งก็ไม่มีปัญหาครับ ในด้านศักยภาพพวกเขาก็สามารถทำได้ทั้งสองอย่าง คนอื่นๆควรจะแย่ลงสักหน่อยในเวลานี้ เควินซากุระพวกนี้จำเป็นต้องกลายเป็นนักรบฟิวชั่นเพื่อให้บรรลุมาตรฐาน เมบิอุสก็ประมาณนั้นเหมือนกัน ความสำเร็จของเมบิอุสนั้นก็เพียงพอแล้วอย่างแน่นอน ความสำเร็จของเธอในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์นั้นแย่มาก ไม่มีอะไรที่ไม่เพียงพอ ค่าความแข็งแกร่งนั้นก็โอเค ท้ายที่สุดแล้วหลังจากเหตุการณ์ของทนายความคนที่ 7 เมบิอุสเองก็ได้ตามล่าลูกตาของสัตว์หิมะถล่มซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทางของทนายความคนที่ 3 และเธอไม่ได้เป็นเพียงนักวิจัยทั่วๆไปแต่อย่างใด แต่ถ้าหากไม่ได้กลายเป็นนักสู้ฟิวชั่นระดับศักยภาพก็จะไม่ดีนัก ฉะนั้นสำหรับคนเหล่านี้โดยเฉพาะสมาชิกกลุ่มฮีโร่แห่งไฟทั้ง 13 คนเขาจึงวางแผนว่าจะรออีกสักหน่อย แต่เนื่องจากปาดอตได้ลงทะเบียนแล้วคุณจึงสามารถไปดูเทาซันคาลามิตี้ได้ ด้วยความคิดนี้โรแลนด์ไม่สนใจว่าเธอมีความคิดรอบคอบใดๆของตัวเองหรือไม่หลังจากปาโดตกลงที่จะเข้าร่วมฝ่ายของเขา แต่ได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับให้เธออาศัยอยู่ก่อน แล้วจึงพาเธอไปกับเขาหลังจากรุ่งสาง และพิธีกรรมทั้งสองและทียอแมทก็ออกไปด้วยกัน เขาจะไปบ้านพักคนชรา มีความจำเป็นในการรักษาโรคหิมะถล่ม แต่ยังต้องเชิญชวนภัยพิบัตินับพันและอโปเนียด้วย พี่สาวชีเราจะไปทำอะไรกัน พาโดฟินลิสเดินตามไปที่ปลายสายแล้วเดินไปที่ด้านของพิธีทั้งสองและถามเบาๆด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ เมื่อเห็นพาโดฟินลิสเป็นแบบนี้ ถึงแม้ทั้งสองพิธีกรรมจะยกคิ้วขึ้น แต่พวกเขาก็ไม่ได้ผลักไสเธอออกไป ท้ายที่สุดแล้วแตกต่างจากตอนที่เธอได้พบกับพาโดฟินลิสครั้งแรก พิธีกรรมทั้งสองครั้งปัจจุบันได้ทำให้เธอพัฒนาขึ้นอย่างมาก เพราะเมื่อวานนี้โรแลนด์ถามปาโดว่าเหตุใดเขาจึงมาขโมยของบางอย่าง ปาโดจึงตอบว่านั่นคือการขโมยในอุตสาหกรรมของเรา ไม่ใช่เพื่อเงินเท่านั้น โรแลนด์จึงลักพาตัวเธอไป3ครั้งเพื่อตอบคำถามนี้ และปาโดก็ตอบเพียงแค่เพื่อตัวเขาเอง เพื่อเงินเพื่ออาหารดีๆ และไม่ได้เอ่ยถึงบ้านพักคนชราและคนจนบนถนนดัสเลย เพราะกลัวว่าโรแลนด์จะโกรธคนพวกนั้น ทำให้ทั้งสองพิธีนี้มีมุมมองต่อปาโดต่างกัน แม้ว่าเธอจะขาดความแข็งแกร่งแต่เธอก็ลื่นไหล แต่ก็ไม่ได้อ่อนแอ ในบางสถานที่มันสามารถทำสิ่งที่แข็งแกร่งกว่าคนที่เรียกว่าแข็งแกร่งบางคนเสียอีก ความอ่อนแอที่เธอขาดกลับกลายเป็นเหรียญแห่งความเป็นชายที่แข็งแกร่งของเธอ เธอยังเข้าใจอีกด้วยว่าทำไมโรแลนด์ถึงเชิญพาโดฟินลิส ทั้งสองพิธีกรรมได้ยินคำถามของปาโด จึงแจ้งให้เธอทราบในตอนนี้ ไปบ้านพักคนชรากันเถอะ เมื่อได้ยินทั้งสองพิธีกรรมกล่าวเช่นนี้ ท่าทางบนใบหน้าของปาโดก็แข็งทื่ออย่างเห็นได้ชัด จากนั้นทั้งสองพิธีกรรมก็เห็นเธอเป็นแบบนี้ และเสริมประโยคอีกประโยคหนึ่ง ไปช่วยเหลือผู้คน ฮะ ก่อนหน้านี้พาโดฟินลิสคิดถึงเรื่องร้ายๆมากมายแต่เมื่อเธอได้ยินพิธีกรรมสองอย่างที่กล่าวเพื่อช่วยเหลือผู้คน เธอจึงรู้สึกสับสนเล็กน้อย ว่าพิธีกรรมทั้งสองจะโกหกเธอหรือไม่ นี่เป็นสิ่งที่พาโดเฟลิสไม่สงสัยอีกต่อไป เพราะถึงแม้จะเป็นเพียงคืนเดียว แต่ปาโดเฟลิสก็ยิ่งรู้เรื่องของไทอามัตและพิธีกรรมทั้งสองอย่างมากขึ้นหรือน้อยลง มีเพียงโรแลนด์เท่านั้นที่ไม่สามารถเข้าใจมันได้ดีนัก พิธีกรรมทั้งสองนี้ไม่ได้เป็นการหลอกลวงแต่อย่างใด และไทอามัตก็รู้สึกว่าเขาไม่สามารถโกงได้เลย เหมือนกับเด็กๆ แล้วเมื่อทั้งสองพิธีบอกเช่นนั้น ก็ย่อมเป็นความจริงได้ พาโดฟินลิสคิดมากแต่พอเธอต้องการจะถามอะไรต่อ เธอก็พบว่าโรแลนด์ที่เดินนำหน้าอยู่กลับเพิ่มความเร็วของเธอขึ้นอย่างกระทันหัน โรแลนด์เร่งความเร็วและพิธีกรรมทั้งสองก็ดำเนินตาม ในขณะที่ทียอแมทดึงปาโดไปด้วยความเร็ว และลากเธอด้วยพลังของเขาเองเพื่อป้องกันไม่ให้เธอถูกทิ้งไว้ข้างหลัง นี่ทำให้คำถามของปาโดต้องกลับไปอีกครั้ง แต่ปาโดคุ้นเคยกับถนนดัส ดังนั้นเมื่อเธอหันมองไปรอบๆขณะเร่งความเร็วเธอก็รู้ว่าจุดหมายปลายทางของโรแลนด์ควรเป็นบ้านพักคนชราที่จะรับเด็กๆและคนไข้ที่ไม่มีเงิน เมื่อเธอคิดถึงเรื่องนี้เธอก็ถอนหายใจในใจอย่างเงียบๆ หวังว่าคงไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะ ภายในลานบ้านผู้สูงอายุ ออโปเนียยืนอยู่ด้านหลังพันภัยพิบัติ มองไปที่คนไข้ที่กรีดร้องอยู่ไกลๆ คนอื่นๆต่างก็กระจัดกระจายกันไปโดยภัยพิบัติพันประการ แต่มีเพียงชายผู้กำลังกรีดร้องเท่านั้น ที่ไม่สามารถช่วยมันไว้ได้ ร่องรอยการกัดเซาะอันเป็นเอกลักษณ์ซึ่งน่าจะอยู่บนร่างกายของเธอหลังจากที่ถูกหิมะถล่มทับได้ลามไปทั่วร่างกายของเธอครึ่งหนึ่ง และความเจ็บปวดนี้ทำให้เธอต้องกรีดร้อง และถ้าเธอตายเธอก็ตายไปแล้ว ถ้าไม่ตายก็จะกลายเป็นสัตว์ประหลาดผมขาว และความทุกข์ยากนับพันก็เฝ้ารักษา หากอีกฝ่ายกลายเป็นสัตว์ประหลาด เขาจะแก้ไขปัญหาอีกฝ่ายได้ตั้งแต่ครั้งแรก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น อ่านนิยายแนวรุนแรงได้ที่เฟลูฟิกชั่นเน็ตเวิร์ก และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อาโพเนียเห็นสิ่งนี้ แต่ทุกๆ ครั้งที่ผมเห็นอโปเนียก็รับไม่ได้นิดหน่อย โลกเป็นอะไรไปเนี่ย มันนำโรคร้ายที่รักษาไม่หายมาทรมานโลก และในขณะเดียวกันก็ทำให้ผู้คนไม่สามารถพักผ่อนได้แม้จะตายไปแล้ว อาโปเนียสวมชุดแม่ชีและอธิษฐานต่อพระเจ้าเป็นครั้งที่ 3,285 เพราะเรื่องแบบนี้ เธอจดจำเนื้อหาของคำอธิษฐานแต่ละบทของเธอ และจดจำคนไข้ทุกคนที่เสียชีวิตในการอธิษฐาน แต่ปาฏิหาริย์ก็ไม่เคยเกิดขึ้น บางทีอาจเป็นเพราะว่าฉันไม่ใช่คนเคร่งศาสนามากพอ อโปเนียคิดเช่นนั้น อย่างไรก็ตามเธอรู้ก่อนที่จะอธิษฐานว่าอีกฝ่ายคงไม่รอด เธอแค่กำลังวิ่งไมล์สุดท้ายของเธอ หากจะใช้คำพูดที่เป็นหายนะนับพันคำ นี่มันเป็นเพียงความน่าไหว้หลังหลอกของเธอ แต่ขณะที่อโปเนียกำลังคิดเช่นนั้น ก็มีผู้คนหลายคนเดินเข้ามาจากนอกลาน เฮ้พวกคุณ คิ้วของเคียนคาลามิตี้ขมวดเข้าหากันและเขาเตรียมจะเข้าหาผู้คนทันที แต่ก่อนที่เขาจะได้พูดอะไรเขาก็พบว่าคนเหล่านั้นมาหาเขาในเวลาอันสั้น พวกนี้ไม่ใช่คนธรรมดานะ เชียนเชียนคิดเช่นนั้นและโรแลนด์ก็พูดกับเขา อย่ากังวลเราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือผู้คน ขณะที่โรแลนด์พูดเช่นนี้ทียอแมทก็เดินไปหาคนไข้ที่กำลังร้องไห้แล้วฮงไกเกือบจะกัดกร่อนร่างกายของเธอไปแล้ว2 ใน 3 เมื่อเห็นฉากนี้เคียนจิและอาโพเนียกำลังจะออกไปรับไทอามาตรากลับมาแต่ฉากต่อไปกลับทำให้พวกเขาประหลาดใจอย่างมาก เพราะทียอแมทระเบิดพลังแห่งการก่อตั้งออกไป ความสนิทสนมและความไม่สดใสอย่างไม่มีใครเทียบได้ก็ปะทุออกมาจากตัวเธอ มันเป็นความฉลาดที่ไม่สามารถบรรยายเป็นคำพูดได้ ถ้าจะให้พูดตรงๆ ถ้าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงก็คงจะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ จากนั้นในความเจิดจ้าอันนั้นการกัดกร่อนของผู้ป่วยโรคพังทลายก็จางหายไปหมด ไม่เหลืออะไรไว้เลย นางไม่เจ็บปวดอีกต่อไปไม่คร่ำครวญอีกต่อไปความตายอยู่ห่างไกลจากนางอีกทั้งนางยังหมดสติเพราะการทรมานครั้งก่อน แต่ขณะที่นางหลับไปนั้นไม่มีความเจ็บปวดปรากฏบนใบหน้าของนาง มีเพียงรอยยิ้มเท่านั้น นี่ ข้างใน อาโบเนียมาหาคนไข้ตรวจดูเธอและพบว่ารอยสึกกร่อนบนร่างกายของเธอที่เหลือจากโรคพังทลายนั้นหายไปหมดแล้ว กล่าวอีกนัยหนึ่งฮงไกของเธอได้รับการรักษาแล้ว ขีด 78 อย่ากังวลเลยทุกคนเข้าแถวแล้วมาทีละคน พาโดเฟลิสกำลังดูแลความเรียบร้อย จากนั้นทียอแมทก็กำลังรักษาคนไข้ที่หมดสติอยู่ที่บ้านพักคนชราทีละคน โรแลนด์และออโปเนียยืนดูสิ่งนี้จากระยะไกล ในขณะที่พันภัยพิบัติเอนตัวพิงกับผนังด้านข้าง ฉันไม่คาดหวังว่าจะได้เห็นวันแบบนี้เลย เหมือนกับว่ามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เสียงของออโปเนียเบามากราวกับเขาเกรงว่าเสียงจะดังเกินไปและทำให้ตกใจด้วยบางสิ่งบางอย่าง และอาจเบาจนแหบเล็กน้อย เพราะถ้าพูดกันตามจริงแล้วปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้น โรแลนด์คิดอย่างนั้นแต่เขาไม่ได้พูดออกมา เพราะถึงเวลาที่ต้องจัดการพวกคุณที่นี่และคนไข้ที่ล้มลงคนอื่นๆที่ซ่อนตัวอยู่ในดูสตรีท มีพวกเขาอยู่มากมายแล้วและแม้ว่าจะไม่ได้มีภัยพิบัติจำนวนนับพันที่กำลังจัดการกับเรื่องเหล่านี้อย่างเงียบๆบางทีดูสตรีทก็คงจะถูกฮังไกทำลายไปแล้ว ฮอนไก เมื่อได้ยินโรแลนด์พูดเช่นนี้อโปเนียก็หันมามองด้วย และถึงแม้ว่าเคียนคาลามิตี้จะมองไม่เห็นดวงตาของเขาเพราะสวมหน้ากากอยู่ แต่โรแลนด์ก็สามารถรู้สึกถึงการจ้องมองของเขาได้เช่นกัน โรแลนด์จึงอธิบายให้พวกเขาฟัง ฮงไกเจ้าต้องเข้าใจว่านี่คือศัตรูที่เรียกว่าฮงไก วิว มันเดินตามพลังงานฮงไกแล้วมันก็ปล่อยให้มนุษย์ใช้มัน แล้วพลังงานฮงไกก็จะแพร่กระจายไปทั่วโลก และสายตาของมันก็จะจับจ้องไปที่โลก 850 ทหารที่ตายสัตว์ที่ถูกทำลายและทนายความ โรแลนด์อธิบายเรื่องของฮงไกอย่างเรียบง่าย และทั้งอโปเนียและเชียนจี้ก็ฟังอย่างตั้งใจ ท้ายที่สุดแล้วแม้ว่าผีเสื้อไฟจะซ่อนร่องรอยขององค์การพังทลาย แต่ก็มีสิ่งต่างๆมากมายที่ไม่อาจซ่อนไว้อย่างสมบูรณ์สำหรับฝ่ายต่างๆ ดังนั้นอาโพเนียและเคียนจิจึงนึกถึงเบาะแสที่พวกเขาจับได้ และตอนนี้ตามที่โรแลนด์บอกพวกเขาก็เข้าใจแล้วว่าฮังไกคืออะไร ฮงไกพลึมเคียนเคียนกรนเสียงเย็นชาและแสงตะวันอันสดใสของโรแลนด์ก็อยู่กับเขาเสมอ เทาซันทริบูเลชันเป็นสมาชิกที่มีสิทธิ์เข้าร่วมกลุ่ม DY Group แต่ก่อนที่โรแลนด์จะสงสัยอยู่เสมอว่าเขาอาจจะเป็นทนายความ เนื่องจากลักษณะหลายอย่างของเทาซันคาลามิตี้นั้นคล้ายกับทนายความมากเกินไป ตัวอย่างเช่นทุกคนที่กลายเป็นนักรบฟิวชั่นคือการทดลองเพื่อเอาชีวิตรอดและเปลี่ยนแปลง ราวกับว่าปาโดเพียงแค่หลับไปในอาการมึนงง แล้วก็มีหูแมวและหางแมวแต่เฉียนคาลามิตี้ไม่สามารถกลายเป็นนักรบฟิวชั่นได้ และในที่สุดเมบิอุสก็ประสบความสำเร็จหลังจากการทดลองอย่างต่อเนื่องหลายครั้ง ตัวอย่างเช่นจากผลที่ได้รับจากการทดลองนั้นเมบิอุสต้องการมีหัวใจที่แตกต่างออกไป ดาก้า ตัวอย่างเช่นหลังจากที่เทาซันทริบูเลชันกลายเป็นนักรบฟิวชั่นซูก็ควบคุมร่างของเทาซันทริบูเลชันและพบว่ามีเสียงอันเป็นอันตรายสะท้อนอยู่ที่ฝั่งของเทาซันทริบูเลชันและยังพบประตูแคบๆในจิตใจของเทาซันทริบูเลชันอีกด้วยซึ่งถูกเทาซันทริบูเลชันปิดกั้นไว้โดยเจตนาและแข็งแกร่งกว่านักรบฟิวชั่น และเมื่อเทาซันทริบูเลชันดำเนินการปฏิบัติการนักรบฟิวชั่น เควินเห็นว่าดวงตาของเทาซันทริบูเลชันเปลี่ยนไปจากนั้นก็พูดว่าเทาซันทริบูเลชันไม่ได้กลายเป็นนักรบฟิวชั่นแต่เป็นอีกสิ่งหนึ่งและบอกว่าตอนนี้มันสายเกินไปที่จะหยุดและมีความเป็นไปได้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่พวกเขาจะรอดชีวิตได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามคุณสมบัติของทนายความ แต่ดูเหมือนเขาไม่ได้แกล้งทำหรือไม่สนใจที่จะปกปิดอะไรบางอย่าง นั่นมันแปลก คงไม่ใช่เทพปีศาจแห่งติวัฒน์ข้างบ้านหรอกใช่ไหม หรือว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวพันภัยพิบัติ จากนั้นประตูแคบๆและเสียงที่ซูพบก็ปรากฏขึ้นหลังจากที่เทาซันคาลามิตี้กลายเป็นนักรบผสานพลังเมื่อเขาเป็นเสมือนทนายความแต่ระงับพลังของตัวเอง สถานที่เหล่านี้ที่โรแลนด์ไม่รู้จัก ฉันทำได้เพียงรอให้ไทอามัตวิเคราะห์มันด้วยทะเลแห่งชีวิต ฮงไก เธออยากจะสู้กับฮงไกใช่ไหม ออโปเนียถามเบาๆขณะที่โรแลนด์ถอนแสงที่ส่องลงมาบนเฉียนจีออกแล้วหัวเราะ อโปเนียไม่ใช่เรื่องของความต้องการหรือไม่ต้องการ แต่เป็นเรื่องของความจำเป็น หากเราและศัตรูกักเก็บน้ำไว้ในแม่น้ำเสมาอามา ไม่ว่าเราจะต้องการหรือไม่ก็ตาม แต่ตอนนี้การพังทลายได้กัดเซาะโลกของเราอย่างรุนแรง และฉันมีลางสังหรณ์ว่าการพังทลายครั้งใหญ่ครั้งก่อนดูเหมือนจะเป็นการทดสอบด้วยการพังทลาย แต่หลังจากนั้นการดำรงอยู่ของทนายความจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนจนกระทั่งอารยธรรมของมนุษย์ถูกลบล้างจากพื้นผิวจนหมดสิ้น ไม่มีใครสามารถรอดพ้นจากภัยพิบัติเช่นนี้ได้ ดังนั้นตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องก้าวขึ้นมาก่อนที่ทุกอย่างจะถึงจุดที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้โรแลนด์จึงหันสายตาไปที่ออโปเนียและนง ในความจริงแล้วมีองค์กรต่างๆในโลกนี้ที่ต่อสู้กับฮังไกและในช่วงเริ่มก่อตั้งองค์กรนั้น วัตถุประสงค์ของพวกเขาอาจอยู่ที่การต่อสู้กับฮังไกและป้องกันภัยพิบัติแต่ตอนนี้ระดับสูงสุดของพวกเขาได้เปลี่ยนไปแล้ว พวกเขาเริ่มมองดูฮังไกต่ำลงหลังจากที่เอาชนะการล่มสลายครั้งใหญ่หลายครั้ง และตอนนี้จิตใจของพวกเขาไม่ได้คิดถึงอนาคตของมนุษยชาติ แต่กลับคิดถึงผลประโยชน์ของตนเอง แม้ว่าฉันจะเข้าร่วมกับองค์กรที่เรียกว่าแมลงผีเสื้อไฟ แต่หลังจากที่ฉันได้สัมผัสกับพวกเขาจริงๆ ฉันก็รู้สึกว่าร่วมกับกลุ่มแมลงพวกนั้นฉันจะต่อสู้กับฮงไกได้ยังไง ดังนั้นฉันจึงวางแผนที่จะใช้ดูสตรีทเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างองค์กรใหม่เพื่อปลุกไฟมอดขึ้นมาอีกครั้งในลักษณะนี้และเพื่อมีส่วนสนับสนุนการอยู่รอดของมนุษยชาติ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้โรแลนด์ก็ยื่นมือออกไปหาออโปเนียแอลพันภัยพิบัติ แล้วคุณจะเข้าร่วมไหมเชียนหาวจ้องมองโรแลนด์อยู่ครู่หนึ่งอ่านนิยายแนวรุนแรงเพียงเข้าไปที่เฟลูฟิกชั่นเน็ตเวิร์ก แม้ว่าเขาจะดูเหมือนมีนิสัยฉุนเฉียวแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้โง่เลย เขาบอกได้ชัดเจนว่าสิ่งที่โรแลนด์พูดเป็นความจริงหรือเท็จ ตอนนี้เขาก็เดินไปข้างหน้าโรแลนด์และตบมือโรแลนด์ ถ้าเธอสู้กับฮงไกนับฉันด้วย เชียนจี้เห็นด้วยและอาโปเนียก็พยักหน้าหลังจากคิดดูแล้วและวางมือของเขาลงบนมือของโรแลนด์ ฉันยินดีที่จะช่วยถ้าทำได้ ด้วยการที่มีพวกเขาสองคนเพิ่มเข้ามา พวกเขาเคยให้ความสนใจด้านนี้มาก่อนแล้ว และแม้แต่พาดอนฟิลิสผู้แอบฟังอยู่ก็ยังโยนงานการจัดการทีมให้กับพิธีทั้งสอง และเข้ามาในเวลานี้และตบมือของโรแลนด์ อีบอสโรแลนด์ชื่อองค์กรของเราคืออะไร เมื่อได้ยินปาโดพูดเช่นนี้ออโปเนียแอลพันภัยพิบัติก็มองมาด้วย และโรแลนด์คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้สักพัก และในที่สุดก็ตัดสินใจที่จะคัดลอกและวางเพราะเป็นการเสียชื่อไปโดยเปล่าประโยชน์ เอนโทรปีผกผัน มันเรียกว่าเอนโทรปีผกผัน เอนโทรปีผกผัน55 ฟังดูทรงพลังมาก ปาโดหัวเราะและเกาหัวแล้วเธอก็ได้ยินเสียงพิธีกรรมทั้งสองเรียกเธอ ดังนั้นเธอจึงกลับไปทำพิธีกรรมทั้งสองต่อ แอลพันภัยพิบัติและออโปเนียก็ตกลงที่จะเข้าร่วม แม้ว่าองค์กรนี้จะถูกกำหนดให้มีผลกระทบต่อโลกทั้งใบในอนาคต แต่จุดเริ่มต้นดังกล่าวยังค่อนข้างพื้นฐานเกินไป แต่แผนพื้นฐานได้ถูกนำไปใช้แล้ว ต่อไปโรแลนด์ยังต้องพิจารณาแผนการที่จะค่อยๆดึงระบบของโลกอื่นๆเข้ามาสู่โลกนี้ด้วย 79 ในครั้งนี้เมื่อมาถึงอารยธรรมก่อนการล่มสลายไทอามัตแทบจะถือไม่ได้ว่าเป็นนักเทคโนโลยีชีวภาพหรืออะไรทำนองนั้น แต่ช่างเทคนิคเวทมนต์กลับไม่ใช่ อย่างไรก็ตามการมีโรแลนด์อยู่ในนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แม้ว่าเขาจะต่อสู้กับเงาเป็นส่วนใหญ่ แต่เมเดียและเอโอกาซากิออเรนก็ยังมอบนักเวทที่ทรงพลังมากให้กับโรแลนด์ ดังนั้นแผนฐานมหัศจรรย์นี้เทคโนโลยีมีอยู่โรแลนด์ก็สามารถขัดมันออกได้เช่นกัน จากนั้นเขาก็กลับไปและใช้พื้นที่ในจินตนาการเพื่อบรรจุเสบียง อุปกรณ์เหล็กโอริฮะคู่มือศิลปะการต่อสู้สารานุกรมเวทมนต์ทั่วไปและอื่นๆ นอกจากนี้ยังเชื่อมโยงฐานเวทมนต์ของอารยธรรมก่อนการล่มสลายกับเทพเครื่องจักรเทียมที่ตั้งอยู่ในชั้นบนของอาณาจักรเสมือนจริงอีกด้วย จากนั้นเขาก็กลับมาที่ดูสตรีทและเอนโทรปีย้อนกลับก็ถือได้ว่าได้ก้าวเข้าสู่เวทีโลกด้วยเช่นกัน ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นแม้ว่าอโพเนียและเทาซันคาลามิตี้จะสนใจในสิ่งที่โรแลนด์พูดเพื่อจัดตั้งองค์กรใหม่แต่ทั้งสองก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากองค์กรเองมากนัก เคียนคาลามิตี้ยังคิดถึงการต้องรับมือกับการต่อสู้ทั้งหมดด้วยตัวเองด้วย ในทางกลับกันอโพเนียกำลังคิดว่าจะสร้างองค์กรใหญ่โตขนาดนั้นได้อย่างไร และจะดึงดูดคนเข้ามาได้มากขึ้นอย่างไร แม้แต่ปาโดฟิลิสซึ่งถือว่าเอนโทรปีย้อนกลับเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ยังได้คิดถึงการจัดหาเงินทุนขององค์กรด้วย แต่เมื่อโรแลนด์กลับมาพร้อมกับกองเสบียงขนาดใหญ่แม้ว่าทั้งสามจะมีปฏิกิริยาแตกต่างกันออกไปแต่พวกเขาก็ยังคงรู้สึกประหลาดใจอยู่เล็กน้อยอย่างไม่ต้องสงสัย อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานเส้นทางการเสริมความแข็งแกร่งอย่างเป็นระบบเทคโนโลยีที่ไม่อาจเข้าใจได้อย่างสมบูรณ์วัสดุที่ไม่มีวันหมดสิ้น สถานการณ์ที่มีเอนโทรปีย้อนกลับนั้นดีกว่าที่พวกเขาคิดไว้มาก สรุปคือฉันไม่เคยสู้รบในสงครามที่ร่ำรวยเช่นนี้มาก่อนในชีวิต ในฐานะผู้จัดการการเงินที่โรแลนด์เลือกพาโดเฟลิสคำนวณปริมาณรวมและรูปแบบการกระจายสินค้าเป็นเวลาหลายวันหลังจากได้รับวัสดุเหล่านี้และแล้วเธอก็ยิ้มอย่างมีความสุขมากเมื่อเห็นว่าทุกคนสามารถกินได้ งานของงอโปเนียไม่ยากมากนักเพราะว่าพวกเขามีเสบียงมากเกินไปพวกเขาจึงหาคนน่าเชื่อถือและมีคนมาตราบใดที่พวกเขาสัญญาว่าจะกินให้อิ่ม และเอนโทรปีแบบย้อนกลับนั้นเป็นทางการมากเกินไปมันไม่ได้ดูเหมือนเป็นองค์กรเล็กๆดังนั้นหลังจากที่แบนเนอร์นี้ถูกยกขึ้นหลายๆคนถึงกับชื่นชมมันด้วยซ้ำ สุดท้ายชื่อของโรแลนด์ที่เป็นบอสในดูสตรีทก็ดีมากเช่นกัน ก็ถือว่าเพียงพอให้ออโปเนียยืนยันได้ว่าผู้ที่เข้ามามีเจตนาไม่ดีหรือไม่ และไทอามัตกำลังช่วยเรื่องนี้อยู่ไทอามัตสามารถสัมผัสถึงความอาฆาตแค้นความโกหกและอื่นๆอีกมากมายและแม้ว่าเธอต้องการการอ่านใจก็ไม่ใช่ปัญหาดังนั้นจึงกล่าวได้ว่างานของอโพเนียนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลย มีภัยพิบัติอีกนับพันประการไม่ว่าจะเป็นกลเม็ดเคล็ดลับมายากลศิลปะการป้องกันตัวหรืออุปกรณ์ต่างๆที่โรแลนด์นำมาให้เขาก็สัมผัสมันด้วยตัวเอง ฉันต้องบอกว่าแม้แต่พันความทุกข์ยากยังให้การประเมินสิ่งเหล่านี้สูง เมื่อต้องรับมือกับกฎน้ำแข็งก่อนหน้านี้เคียนเคียนสวมเสื้อผ้าธรรมดาและพุ่งเข้าไปฉีดอีกฝ่ายโดยตรง ในตอนนี้เทาซันทริบูเลชันมีอาวุธครบมือแล้วสวมชุดเหล็กของโอริห้ารูปแบบการต่อสู้ของเขาใช้ศิลปะการต่อสู้บางประเภทนอกจากนี้เขายังเปิดวงจรเวทมนต์และเชี่ยวชาญเวทมนต์ไฟบางส่วนอีกด้วย ภัยพิบัตินับพันนี้ถือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงที่สุดในบรรดามวลมนุษย์ในโลกนี้รองจากโรแลนด์และพวกเขาอย่างแน่นอน เควินในช่วงเวลานี้จะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเทาซันคาลามิตี้ มันยากที่จะพูดแบบนั้นนะอลิเซีย อย่างไรก็ตามเธอเป็นทนายความและขอบเขตสูงสุดยังคงแตกต่างกัน และไม่ใช่แค่ภัยพิบัตินับพันหลังจากทหารคนอื่นมีอาวุธชุดนี้ ประสิทธิภาพการต่อสู้ของพวกเขาก็แข็งแกร่งกว่าผีเสื้อไล่ไฟในช่วงเวลานี้แน่นอน หลังจากที่โรแลนด์นำสิ่งเหล่านี้กลับมา เอนโทรปีแบบย้อนกลับก็เกิดขึ้น แต่ในกระบวนการพัฒนาโรแลนด์ก็ตระหนักถึงปัญหาของเอนโทรปีย้อนกลับด้วยเช่นกัน ฝูงชนมากเกินไป กลุ่มเทพของโรแลนด์ได้สัมผัสประสบการณ์สองโลกแล้ว และแม้แต่กลืนเข็มขัดกลิ่นที่แตกต่างกันออกไป และชุดระบบที่สรุปโดยกลุ่มเทพนี้ได้บูรณาการแก่นแท้ของทั้งสองโลกเข้าด้วยกัน ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วมีความราบรื่นอย่างยิ่งและเป็นทางการอย่างไม่มีที่เปรียบเทียบได้ แต่จุดประสงค์ขององค์การเปิดโลกใหม่คืออะไร เพื่อทรัพยากรที่มากขึ้นพื้นที่ที่ใหญ่กว่าผู้คนที่ดีกว่าแต่ยังรวมถึงการเข้าถึงระบบที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงด้วย แม้ว่าโรแลนด์จะมั่นใจแต่เขาก็สามารถทำอะไรได้มากมายในขั้นตอนนี้ แต่เรื่องระบบของโลกนี้ก็ยังต้องมีการติดต่อกันอยู่ มันเหมือนกับเทคโนโลยีของอารยธรรมก่อนการล่มสลาย เทคโนโลยีถือเป็นโครงการที่อ่อนแอของกลุ่มเทพ ในขั้นตอนนี้เมเดียต้องการสร้างเทพเครื่องจักรแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จแต่เหตุผลหลักในการติดอยู่ในก้าวแห่งเทพเครื่องจักรจอมปลอมก็คือระดับเทคโนโลยีของกลุ่มเทพยังไม่เพียงพอ แม้ว่า Atlas of the Machine God จาก God of Magic ของเมเดียจะสามารถคลี่คลายปัญหาได้มากแต่เทคนิคบางอย่างเหล่านี้ก็ถูกครูของเธอเองพบว่าไม่ถูกต้องในขณะที่เมเดียกำลังทดลองด้วยความกระตือรือร้น ส่วนนี้จึงติดอยู่ที่นี่การลองผิดลองถูกอย่างต่อเนื่อง เทพเจ้าเครื่องจักรเทียมถูกสร้างขึ้นในกระบวนการลองผิดลองถูก อ่านนิยายรุนแรงเพียงเข้าไปที่ Failure Fiction Network และเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรบางสิ่งยังคงเป็นเทคโนโลยี โรแลนด์จึงบอกกับออโปเนียว่าเมื่อพัฒนาเอนโทรปีย้อนกลับให้เธอใส่ใจกับพรสวรรค์ด้านการวิจัยทางวิทยาศาสตร์มากขึ้น และในเวลาเดียวกันโรแลนด์เองก็มีเป้าหมายในแง่ดีของตัวเองด้วยเช่นกัน นั่นก็คือวิวีใน Fire 13 Hero ในอนาคต เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ดวงตาของโรแลนด์ก็เริ่มมีสีสันขึ้นเล็กน้อย เทคโนโลยีถือเป็นโครงกระดูกของระบบโลกนี้ ดังนั้นหากสามารถสร้างมันขึ้นได้เร็วกว่านี้ ก็สะดวกกว่าที่จะสร้างมันขึ้นเร็วกว่านี้ ดูเหมือนว่าเรื่องของวิวีก็ควรได้รับการบรรจุไว้ในวาระการประชุมเช่นกัน ศูนย์ขอดอกไม้ ไฟมอสคอยซ่อนปัญหาของฮังไกจากโลก วิธีนี้ทำให้สะดวกสบายมากขึ้นและมีประโยชน์มากมาย แต่การจัดการปัญหาด้วยวิธีนี้ก็มีปัญหาในตัวเช่นกัน เหมือนกับว่าวิวีเป็นหนึ่งในปัญหา วิวีเป็นอัจฉริยะอย่างไม่ต้องสงสัย ในอนาคต God Key of the Fire Mod ตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวที่ 6 ได้ถูกสร้างขึ้นโดยเธอ หลังจากนั้นเมย์รู้สึกว่ายังจำเป็นที่จะต้องสร้างอาวุธต่อต้านฮังไกแทนที่จะใช้เงินจำนวนมากเพื่อเล่นอย่างอิสระตามแรงบันดาลใจของวิวีดังนั้นเธอจึงนำความโดดเด่นในการสร้าง Key of God กลับมาใช้ใหม่และเป็นผู้นำในการสร้าง God Key ตัวที่ 7 คือ Key of Destruction Heavenly Fire Holy Taylor แต่ถึงกระนั้นก็ตามกุญแจแห่งความหยุดนิ่งก็ยังคงถูกสร้างขึ้นโดยเววี่และกุญแจแห่งเทพในเวลาต่อมามากมายก็ถือกำเนิดโดยมีเววี่เป็นกำลังหลักในการวิจัยและพัฒนา แม้แต่การเกิดของ Blank Key ยังเกี่ยวข้องกับวิวีด้วย มีเพียงวิวีเท่านั้นที่สามารถใช้พลังของ Blank Key ได้อย่างแท้จริง ในฐานะอัจฉริยะระดับนี้หลังจากค้นพบเบาะแสของฮังไกแล้ววิวีก็ได้ค้นพบในไม่ช้าว่าปัญหาทั้งหมดชี้ไปที่องค์กรที่เรียกว่าไฟมอส องค์กรกำลังปกปิดปัญหาการล่มสลายไว้อย่างจงใจ ดังนั้นหลังจากที่วิวีล้มเหลวในการสืบสวน เธอจึงตัดสินใจตัดสินในที่สุด ฮงไกถูกปลดปล่อยโดยผีเสื้อไฟ ผีเสื้อเพลิงกำลังจะทำลายโลก เธอมีความคิดนี้เธอจึงเริ่มสร้างเครื่องจักรต่างๆขึ้นมาและมาต่อสู้กับแมลงไฟ ในกระบวนการนี้ผีเสื้อไล่ไฟได้แตกต่างไปจากเดิมตั้งแต่เริ่มต้น ดังนั้นแม้ว่าผีเสื้อไล่ไฟจะได้รับผลกระทบจากวิวี แต่มันก็ยังคงหยิ่งยโสและไม่ยอมอธิบายให้เธอฟัง ยิ่งวิวีเข้าใจผิดมากเท่าไหร่เรื่องราวก็ยิ่งลึกซึ้งมากขึ้นเท่านั้น ทุกครั้งที่เธอถูกจับเธอก็มีทางหลบหนีและต่อสู้กับผีเสื้อไฟต่อไป ครั้งนี้ก็เหมือนกัน หลังจากที่วิววี่หนีจากไฟมอสได้จุดหมายปลายทางที่เธอเลือกในครั้งนี้ก็คือดูสตรีท เนื่องจากดูสตรีทเป็นสถานที่ที่วุ่นวายดังนั้นสถานที่ดังกล่าวจึงสะดวกสำหรับเธอที่จะซ่อนตัว เธอต้องซ่อนตัวจนกว่าจะสร้างโรงงานใหม่เสร็จและต่อสู้กับผีเสื้อไฟ วิววีเดินทางมาที่ดูสตรีทด้วยความคิดนี้ แล้วเมื่อมาถึงที่ดูสตรีทเธอก็เห็นดูสตรีทปรากฏขึ้นในตอนนี้แม้แต่คนอัจฉริยะก็ยังต้องตะลึงเล็กน้อยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เท่านั้น ดูสตรีทกลายเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่จุลภาคจุดๆใน 80